มาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดอะไร ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่มาคิดอีกทีกลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องผานี่พี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องผานี่พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับรวยสิน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่มาคิดอีกทีกลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับรวยสิน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ครับผม ก็อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้ พบกับวงดนตรีรำวงย้อนยุคมาตรฐานของประเทศไทย ออสโฟเอสคอมโบ ขวัญใจของประชามหาชนพ่อแม่พี่น้องตลอดกาลนะครับ ค่ำคืนนี้วันที่ 18 ตรงกับวันอาทิตย์ ท่านก็จะได้พบกับรำวงมาตรฐานประจำประเทศไทยนะครับผม มาทำการแสดงณวัดท่าตะคล้อ ตำบลท่าตะคล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นงานฝังลูกนิมิตนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต คืนนี้คืนสุดท้ายปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดท่าตะคล้อ ตำบลท่าตะคล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เมื่อท่านทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหิวข้าวหิวปลาก็ลืมบอกไปตะกี้นี้ชุดคลิปตะกี้นะฮะก็ไปด้านหลังโบสถ์ข้างๆหอระฆังนะครับ มีโรงครัวนะครับ มีข้าวปลาอาหารทางแม่ครัวพ่อครัวเขาพี่ๆพวกพี่ๆเขาทำไว้ให้ชาวบ้านและชาวประชาชนที่มาทำบุญนะครับ หิวข้าวหิวปลาก็เดินไปทานอาหารกินข้าวกันที่นะครับ หลังโบสถ์นะครับครัวอยู่ทางด้านหลังโบสถ์นะครับ ข้างหอระฆังนะครับผม อย่าลืมนะครับ ข้างหอระฆังหลังโบสถ์นะครับ มีโรงครัวอยู่ที่นั่นพ่อแม่พี่น้องพ่อครัวแม่ครัวก็ทำอาหารไว้อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ มีหลายโต๊ะนะเตรียมไว้ให้ท่านพ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผมไว้ทานอาหารเมื่อยามหิว พอทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดทองเรียบร้อยแล้วค่ำคืนกลางคืนนะครับ วันอาทิตย์คืนนี้วันอาทิตย์ตรงกับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 มีรำวงย้อนยุค ขวัญใจชาวบ้านนะครับ ตลอดกาลนะครับออสโฟเอสคอมโบนะครับ ขวัญใจชาวบ้านเลยนะครับผมนะฮะสนุกสนานกันให้เต็มที่มีความสุขกันให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็ทำบุญสุนทานกันแล้วก็พอเลิกเล่นก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนก็เดินไปเดินมาก็ไปปิดทองกันอีกก็ได้ครับผมไม่เป็นไรหรอกนะทำบุญกันอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับบ้านก็ได้นะ ครับ ก็จะร้องให้ฟังนะครับเพลงนี้นะครับนะหัวม้วนท้ายม้วนนะครับผม เมื่อประกาศงานแล้วก็เอาให้ฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับในเพลง ของคุณพี่ ยงยุทธเชี่ยวชันชัยนะครับก็ทำบุญร่วมกับทางวัดนะครับปิดทองไปกระทำวัดนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ในเพลง ขันหมากมาแล้วนะครับผม
The Bluetooth device is connected successfully.
ฟังกันไปเลยนะครับผมนะ ในเพลงขันหมากมาแล้วนะครับผม ของพี่ชายผมร้องนะครับผม แต่ผมร้องเองนะ เนี่ยเอาคาราโอเกะของ ไม่รู้ของบริษัทไหนนะครับมาขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตด้วยครับ มาฟังครับขันหมากมาแล้ว จากยูทูบเบอร์ดังไกลทั่วโลกนะครับ ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดอะไร ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่มาคิดอีกทีกลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับรวยสิน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา คืนนี้คืนสุดท้ายนะครับไปเที่ยวนะฮะวันอาทิตย์นะฮะ18นะ รำวงย้อนยุคออสโฟเอสครับ ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี่แต่มาคิดอีกทีกลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานี่พี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนีรวยไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้บอกกับรวยสิน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา คืนนี้คืนสุดท้ายวันที่18ครับผมคืนนี้นะฮะคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ
The radio mode.
ทางวัด ท่ามะกาไม่ใช่ฮะทางวัด
Is ready to pair. The Bluetooth device
เดี๋ยวนะฮะ
is connected.
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผม ที่วัดตะเคราะห์ท่าตะเคราะห์นะฮะตำบลท่าตะเคราะห์ อำเภอ ท่าม่วงนะครับมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตก็ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องทุกๆหลังคาเรือนนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนนะครับ ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคเหนือภาคใต้นะครับ ทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับทุกหมู่บ้านนะครับก็ไปร่วมงานบุญงานกุศลกันนะครับผมเพราะเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับงานบุญอันกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับของทางวัดท่าตะเคราะห์คืนนี้นะครับวันอาทิตย์ที่18คืนนี้นะครับ กลางวันนี้ก็ไปปิดได้เลยนะครับผมฮะ ตื่นนอนมาแล้วลุกหน้าลุกตาก็ไปทำบุญกันเลยนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตณที่วัด ท่าตะเคราะห์ตำบลท่าตะเคราะห์อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผมให้กับทางวัดบุญกุศลอันนี้ก็จะทำให้ท่านเจริญเจริญนะครับรุ่งเรืองและมีความสุขนะครับ ท่านจากไปจากโลกนี้แล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์นะครับผมนะครับก็อย่าลืมไปทำบุญนะครับตกคืนนี้คืนวันอาทิตย์นี้ก็ ค่ำคืนวันอาทิตย์วันนี้ก็ นะครับมี ดนตรีมาตรฐานของแห่งประเทศไทยนั่นคือรำวง ขวัญใจชาวบ้านตลอดกาลออสโฟเอสคอมโบมาทำการแสดงและสนุกสนาน ให้กับทุกๆท่านนะครับ ไปเที่ยวกันให้ได้นะครับคืนนี้พบกับ วงดนตรีมาตรฐานรำวงย้อนยุค ขวัญใจประชาชนมหาชาวบ้าน นะครับ อ๊อดโฟร์เอสคอมโบมาทำการแสดงณค่ำคืนวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ตอนกลางวันนี้ก็ยังไม่มืดก็ที่ผมทำการอัดนี้ก็เป็นกลางวันนะครับ ก็ไปทำบุญปิดทองกันก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ถึงตอนกลางคืนนะ ตอนกลางคืนก็ถึงจะมีดนตรีนะครับ กลางวันนี้ก็ทำบุญให้รอบๆวัดรอบโบสถ์ช่วยๆกันก่อนนะครับ ครับผม เมื่อดูดนตรีเสร็จอะไรเสร็จก็มาปิดทองกันต่อก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่ง่วงนอนนะ ทำบุญทำกุศลเสริมสร้างพระบารมีเข้าไว้ในตัวเองและก็ผู้พุทธศาสนาของเราก็จะได้เจริญเจริญไปนะครับผม ครับ คิดดีทำดีประพฤติดีนะครับผม รักพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกหลานเหลนโหลนนะครับ รักพี่ป้าน้าอารักตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของปวงประชามหาชนนะครับ ทั่วทั้งโลกนะครับผม ขอให้พระองค์ ทุกๆพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหมื่นๆปี ครับผม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมจากยูทูบเบอร์ดังไกลทั่วโลกนะครับ สำรวยพาเพลิน และรวยจันทนานะครับ อัปโหลดเครื่องนู้นนะครับ จันทนานะครับ เครื่องใหญ่นะครับ จันทนา รวยจันทนานั่นเดี๋ยวไว้อัปโหลดนะครับ ส่วนไลฟ์สดคืนนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง กดเฟซไปที่ช่องสำรวยพาเพลินนะครับ กดไปที่ช่องสำรวยพาเพลินนะครับ ทางเฟซนะครับผม ท่านก็จะได้ดูทั่วทั้งโลกเลยนะครับผม สำรวยจะไปทำการไลฟ์สดออกอากาศให้พ่อแม่พี่น้องดูกันทั่วโลกนะครับผม ไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศไหนอยู่โลกไหนก็แล้วแต่นะ ได้เห็นหมดเลยนะครับผม ครับ กราบสวัสดี ขอให้มีความสนุกสนาน และมีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับ คิดถึงหนึ่งประการใดก็สมความปรารถนานะครับ ขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะครับ กราบสวัสดีครับ กับผมคืนนี้อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ ไปชมวงดนตรีมาตรฐาน รำวงย้อนยุคขวัญใจชาวบ้านตลอดกาล อ๊อดโฟร์เอสคอมโบ แสดงที่วัดท่าตะคล้อ ตำบลท่าตะคล้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ค่ำคืนนี้พบกับอ๊อดโฟร์เอสคอมโบ สวัสดีครับ